ดูนี่ครับดูหนูปากช่องครับโอ้โหมันแทบเลยครับดู โอ้โหครับหนาหนูกำลังกินกระโพดเลยครับนี่หนาหนาวครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับดูน้ำมันเดือดเลยครับ สวัสดีครับชิงหลิวโคราชครับ วันนี้ไม่ได้มาตกปลาหรอกครับวันนี้พามายามหนูครับ นาเขาดักหนูไว้ เขาชวนมายามเลยที่มายามดูครับพอดีกลับบ้านปากช่องครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ จักคนพาไปยิกยิกจำหมองได้ไหมนี่ กำลังกึ่มๆเลยนี่ครับ ดูอะลงมายังจำหมองไม่ได้เลย <laughs> ไหนหลอดทางไหนนี่น่ะ
ได้มาตรงนี้นะหนึ่ง
ไหน ใช่ไหมนะ
เชียงใหม่มันมีอยู่
เออ
วัด
สามสิบคันเคยดูโดนใหญ่จะกี่คันนี่นะ <laughs> คนคนมาคนคนดักเมาจำไม่ได้ เด่น <laughs> ไม่เจอจักหลังเลยนี่ สามทิปนี่ตลอดเนี่ย
เป็นตีรั่วเลยนะนี่
อยู่ติด
โอ้ยัง
อยู่ติดอยู่ติดเลย
นี่ดิ ไม่ติดเลย
ยังไม่ลดโอเค
เออ
เอาละหนึ่งหลังผ่านไป
นี่
หนึ่งหลังผ่านไปไม่ติด
นี่สองอยู่ติด
ในสองคันอยู่ไหน
หนึ่งหนึ่งนี่
อ๋อนี่อ๋อนี่
เออโอเคโอเคสองคันละ
อืมอยู่ติดแล้ว
มันจะกระโพด
ยามก่อนมายามก่อนนี่เรามายามก่อน พูดจะอู้ตลอดมันกัดต้นไม้เยอะมากเลย
อืมหนูหลายอยู่นี่
นี่เราเขาทางนี้
เฮ้ยเราจำทางผิด
เราเขาเขานี่
โอ้คนพาต้องเข้าทางนี้
ทางเขา
<laughs> คนพามาจำทางเข้าผิด
เสียนเดิม
โอ้ยบ้าแล้วเห็นไหม
งงเลยนะ
บอกแล้วคนพามาเมาหนูคนดัก ไหนเรามีไหมนี่
นี่แถวนี้
สามสิบดื้อ
นี่แถวนี้
<laughs> สามสิบหลังไปเห็นสองหลังอยู่เลยครับ
หลังสุดท้ายหรือเปล่า
อ๋อ ฮะนี่ไงคันนี้คันนึงนี่นี่
เอ๊ะ ไหน
นั่นไง
เออนี่คันนึง
โอ้นี่ข้าวโพดมด
อืมหมด
อืมข้าวโพดมดคันนี้
ยังไม่ใส่เลยเราพูดเลย
โอ้
โอ้ทางมันยังดีเลยนะหรอ มันคือไม่ติด
นู่นน่ะจะติดให้โชว์นึงเนาะ
โชว์สักตัวหน่อยเนาะ
ยังวะ
เออ
ไหนแต่มันเดี๋ยวเหลือเลยมันหกหลังอยู่เลย
หก เหลือหลายหกหลังอยู่เลยนี่ธรรมะถุงไว้เลย
ยี่สิบหลัง
หกหลัง
เนี่ยโอ้จะทางเยอะมากเลย
ทางยังหลาย
ทางยังหลาย
ไปทางไหนดีดิ
<laughs> ไหนที่นี่
หนูคันนึงใช่ไหมหนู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 
เออเออเดี๋ยวกันเลย
หนูหนู
ไอ้เออโอเคยังอยู่ยังอยู่
นี่ข้าวโพดนะ ยังอยู่เดิมเจ็ด
เฮ้ยมันตีแล้ว ตีแล้วมันตีแล้ว
มันตี ตีแต่ไม่โดนครับ
อืมอืม
อือลั่นแต่ไม่โดน
อืมนี่ลั่น
มินได้เนาะ
นี่
โอเค
การจับเออแบบนี้ถูกเลย
นี่ อ่า
เอาละ เจ็ดหลังเจ็ดหลังละ
เจ็ด ไปนะ
แปลงนี่แหละ
นี่ก็รอยเต็มเลยเนี่ยรอยอะไรเลยใครเดินมา
ที่ต้องขาวตัวเดียว
ไหน <laughs> ไหนที่หนูท้องขาวไหน
เนี่ย น้องเขาใหญ่
โอ้นี่ครับที่หนูท้องขาวครับนี่
โพสโพสเรามาโพสเรามาโพส
ตัวหนึ่ง
เห็นไหมตรงนั้น
ตัวใหญ่เนี่ยหรอเนาะ เอาเหรอ
แต่น่าเห็นไหมเด่น
ปลดเลย
ไม่เห็นแล้วนะ
ครับหนูท้องขาวครับตัวหนึ่ง
ที่สองแล้ว
มีตรงเท้าอีก
นี่หนูท้องขาวไหนน่าดูเรื่อง
นะโพสก่อนไงเรามาโพส
นี่ครับหนูท้องขาวครับ อืม
เราโพสไงเรามาโพสนี
อืมห่นูท้องขาว
ที่สามแล้วเรามาโพสเรามาโพสก่อน
สามหลังแล้ว ตัวใหญ่นะหนูท้องขาวเนาะ
อืม
ถือว่าใหญ่นะนี่
เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้น่าจะได้ไป
สองตัว สิบสามหลังยังสิบสี่เลยเนี่ย
สาม
สิบสามตลอด <laughs> หัวรอดเลยนะ สิบสาม
ไปไหนทางนี้เลยวะ
ไม่รู้เรียว หน้านำด้วยหน้าจำได้ไหม
คืนมันคือกันหมดเว้ย
<laughs> สิบสามหลัง นี่ไง ได้เชือกนี่ พิดว่า
ดินนี่
มันไงดิ้นอยู่เลยหนูอะไร
รองเท้า
ต้องขาวเลยครับสิบหกใช่ไหมเนี่ย หนูต้องขาวครับนี่ ดิ้นอยู่นี่ นี่ครับ หลังที่สิบหก โอ้ได้แค่ครึ่งเดียวเลยนะหลอดนี่น่ะ อ๋อมันนิ้วเลยเสียวโอเค อืม อ่ะสิบหกหลังผ่านไป กันหนูสามตัว <laughs> จำมองไม่ได้ด้วยว่า นี่ในหลอดติดติดหนูปุ๊กนี่
นะ
โอ้นี่ครับหนูปุ๊กครับมองเห็นพอดีเลย
เนี่ย
โอ้ไฟสวยเลยครับตัวนี้ นี่ไง
โอ้
เออ
คนรักแท้ไม่เห็นนะ
เห็นไหม คนดักจำไม่ได้ครับส่องไฟมาเห็นพอดีเลย คนดักเมา
เออ
เออสวยสวยตัวนี้
เออ
หนูปุ๊กครับ นี่ไงรอยหน้ามัดไว้ใช่ไหมเนี่ย
อืม
ตรงวันเนาะหน้าเนาะตอนเช้ายังจำได้เนาะ
เดี๋ยว
ใส่สวยวิเด่น สิบเท่าไหร่ดูนี่ยี่สิบยังน่ะ
ดูจ้ะ
ประมาณยี่สิบเลยครับมึงจำไม่ได้หรอก ลืมนับแล้ว <laughs> เดินหาหมั่วหมดเลย สวย นี่ครับสี่ตัว จำได้ไหมน่ะแถวนี้รู้ทางมันดูด้วย รู้ทางมันครับนี่ ทางใหม่ๆอยู่เลยเสียงแถวไหนลูก เสียงตรงไหน เสียงแถวนั้นนี่ลูกไม่ใช่มันติดไปแล้ววะ ไม่รู้ นี่ตรงไหนคันหนึ่งน่ะ หน้าตรงไหนคันหนึ่ง อ๋อนี่ไงคันหนึ่งตรงนี้ไม่ติดครับนี่ โอ้นี่รูมันดูอะโอ้กัดยาใหม่ๆเลยนี่ เนี่ยได้เหล่านี้เสียงร้องแล้วเออ
โอ้ยตอนบอกว่าเสียงเด้งร้องฟิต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 
ไหนเด้ง โอ้
ของมันเออ
นี่ไงจริงๆเลย ไหนหนูอะไร
ตรงเขามั้ง
ต้องขาวโอ้ต้องขาวติดใหม่ๆเลยครับนี่
ติดหาง
ติดหาง
ดูจ้ะ
นี่ครับเดี๋ยว
เออเออตอนมันบอกว่าแต่
นี่ครับ อืม
เจ๊เจ๊เจ๊ของมันตรงนี้ เออ เออ
ถ้าได้ยินเสียงมันร้องนี่ลูกเนี่ย
แม่หนูไม่ได้หนูได้ยินเสียงแค่
โอ้ ตัวที่ห้าแล้วครับ
ได้ยิน
ตัวนี้ตัวหนึ่งนี่นี่ก็ติดอีกแล้วนี่
เออ เออ
นี่เห็นได้เชือกเลยมาส่องนี่หนูต้องขาวลูก หกตัวแล้ววะหนูต้องขาวหลายหลาย
ถามว่ากลับเท่าไหร่แล้ว
โอ้กลับจำไม่ได้แล้วลูกยี่สิบเท่าไรแล้วดูพ่อไม่ได้นับหรอกมันหลายมองพูด
ลืมแล้วดิ
อืม
ติดหางได้เออสีขาว
นี่ตัวหนึ่งครับนี่ ดิ้นกุรุกกุรุกอยู่นี่ นะเนี่ยคันเนี่ยไปยังไง อะไรทอด
ยังติดกลับอยู่เลย
เอ้า ร้อนนี่มีตัวหนึ่ง
ไหน
ไหนลูก เอ้ยทอดตาดีเนี่ย
เนี่ย เนี่ย
เออนี่ นี่ตัวหนึ่งน้องน้องขาวอีกแล้วโอ้ตายแล้ว
เออ
นู่นโอ้ตายแล้วตัวนี้
ตา คนดักแท้ๆยังไม่เห็นเลยเนาะ
ตาดีเนาะ โอ้โหขนาดคนดักจำไม่ได้ครับไม่ใช่ดอกเมา
เออ
นั่นนะไปกองมันนี่กันเลยหนูเนี่ยกองตรงนี้ก่อน
เออ
ฟาร์มนี่ก่อน โอ้โห ทางไล่หลายนู่นกัดยาใหม่ๆหรือหนูด้วย
เออ เมื่อกี้เราเดินมาไม่ติดเลย
เออนี่ติดแล้วนี่เมื่อกี้เดินมาไม่ติดเลยคันนี่
เออมาติดดิ
ใช่ใช่ผมจำได้อยู่
เออมาติดเนาะ
หนูอะไรทองขาวเนี่ย
ปลูก
ฮะ
ปลูก
ไหน
อืมอืมต้นขาว
ทองขาว
ต้นติดเมื่อกี้นี่
กึ่งกึ่งทองขาวกึ่งกึ่งปุก
ต้นติดเมื่อกี้นี่
กึ่งติดครับเมื่อกี้นี่ ไม้ยังไม่ติดเลย
เออ
นิ่มๆอยู่เลยนะ เดินละหาไปเรื่อยๆนะจำไม่ได้นะครับกลับหลายอยู่ครับสามทิปหลังแต่จำไม่ได้
หัว
ต้องรอดูตอนเช้าวิธีหนึ่ง โอ้กลับแล้วครับ โอ้คนดักไว้ลืมครับจำหมงไม่ได้ครับนี่ครับได้ ได้ทั้งหมดแปดตัวครับแต่ว่าตกหายตัวหนึ่งถือมาตกหายตัวหนึ่งครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาหาใหม่ครับ นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยมาว่ากันอีกรอบหนึ่งครับ หากลับไม่เจอหลายหลังอยู่ครับสามสิบกว่าหลังเจอประมาณสักยี่สิบกว่านี่เลยครับ แกจำไม่ได้ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านี่แหละผมไม่น่าไม่น่าจะได้มาหรอกครับ เดี๋ยวรอแกมายามเดี๋ยวค่อยดูว่าจะได้จักตัวครับ สวัสดีตอนเช้าครับ โอ้บรรยากาศครับลมครับหนาวหนาวครับปากช่องครับ เดี๋ยวพามาดูหนูครับได้แล้วครับ เมื่อเช้านี้น่าเอามาให้ครับได้ทั้งหมดสิบสี่ตัวครับแต่ตัวที่ตกหายไม่เจอหรอกครับ นู่นครับที่ผมไปดักนู่น นู่นฝากเขาลูกนู่นครับนู่นข้างตีนเขาฝั่งนู่นแหละ ที่ไปเมื่อคืนเนี่ยครับเดี๋ยวพามาดูหนูกันครับ นี่ครับหนูที่ได้ครับ กำลังซับครับได้ทั้งหมดสิบสี่ตัวครับ นี่ไป มีซับพัดเพชรอยู่ครับนี่ครับมีตัวสวยอยู่ครับนี่ มีหนูปุ๊กกับหนูทองขาวครับ เรียกไปย่างกำลังมันๆเลยครับนี่นากระโพดครับ เขากำลังฮักกระโพดกันเลยหนู หนาเนี่ยครับหลายกำลังมันๆเลย งั้นผมจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับเด้อถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ได้ด้วยครับเด้อ ไปเจอกัน อี พี ต่อไปด้วยครับสวัสดีครับ